20 วัน และยังให้ความคุ้มครองการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาอีกครั้งละ 100,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มิตรแท้ Contact Center 026407777 หรือตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยทั่วประเทศค่ะ มิตรแท้ทีวีมีข่าวดีเรื่องพรบมาฝากกันอีกแล้วค่ะ ถ้าคุณต้องการความคุ้มครองตามกรมธรรม์พรบและเพิ่มพูนความคุ้มครองในราคาประหยัดพรบเพิ่มพูนจากมิตรแท้ประกันภัยคือสิ่งที่คุณต้องการค่ะ รถเก๋งเพียง 999 บาท รถกระบะเพียง 1,333 บาทเท่านั้น นอกจากมอบความคุ้มครองตามกรมธรรม์พรบยังเพิ่มพูนความคุ้มครองกรณีความเสียหายต่อชีวิตผู้ขับขี่และผู้โดยสารอีก 200,000 เป็น 400,000 บาท ค่าชดเชยสำหรับผู้โดยสารและผู้ขับขี่กรณีเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลในฐานะคนไข้ในจากวันละ 200 เป็นวันละ 400 บาท 20 วัน พร้อมให้ความคุ้มครองการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาอีกครั้งละ 100,000 บาท สนใจพรบเพิ่มพูนสอบถามด่วนที่มิตรแท้ Contact Center 026407777 หรือตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยทั่วประเทศค่ะ
เห็นความสำเร็จอย่างนี้แล้วอยากจะเป็นตัวแทนกับมิตรแท้ประกันภัยกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่มิตรแท้ Contact Center 026407777 ค่ะ เบอร์เดียวที่ให้ทุกคำตอบอย่างจริงใจและเปิดเผยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วกลับมาพบกับมิตรแท้กันได้ใหม่นะคะ ในวันจันทร์ค่ะ กันแบบสดๆทาง MB Channel ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พักผ่อนเสาร์อาทิตย์อย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
งานนี้ไม่ได้ออกแรงแบกหามครับ
ค่ะ
เพียงแต่ขยันไปพูดไปพบไปปะ ไปรู้จักกับคน เท่านั้นแหละครับ
อ่าฮะ
ขยันพูดหน่อยเพราะเกิดมาเราก็มีปากที่จะพูดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราพูดในสิ่งดีๆและทำมิตรแท้เนี่ยมันได้บุญครับเกิดเหตุเขาซื้อประกันเกิดเหตุเจ็บป่วยเขาก็มีเงินรักษา